เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆนะครับกับราคาย่อมเยาครับคันนี้เป็น Toyota Altis ครับปี 2006 นะครับคันนี้สวยๆเงาๆเลยนะครับราคา 65,000 บาทครับราคานี้ก็ต้องแจ้งกันไว้ก่อนนะครับว่าเคยวิ่งแท็กซี่มาก่อนครับแต่ตัวรถก็สภาพดีนะครับสีสวยงาม 100% เครื่องดีช่วงล่างดีครับแอร์เย็น สีสวยขับนิ่มเลยนะครับคันนี้เป็นตัว E นะครับปี 2006 ภายในเป็นสีครีมนะครับโทนสีครีม หน้าต่างปรับไฟฟ้านะครับกระจกมองข้างพับไฟฟ้าได้ด้วยนะครับหน้าต่างไฟฟ้าทั้ง4บานเกียร์ธรรมดาครับเป็นเบาะผ้าครับสะอาดสะอ้านเบาะสภาพสวยนะครับสีสวยทั้งภายนอกภายในถ้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อผู้ขายโดยตรงได้เลยนะครับเบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือขอรูปเพิ่มก็สายตรงถึงผู้ขายได้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ